การสักยันต์กับอาจารย์หนูกันภัยชุดแรกนะครับผมโดยทีมงานก้าวเจริญพรนะครับวันนี้เป็นการสักคนที่สองนะครับ ภาพบรรยากาศนะครับวันนี้ อาจารย์จัดคิวให้เป็นส่วนตัวเลยนะครับสำหรับทีมงานก้าวเจริญพรนะครับวันนี้มารับช่อและมาสักยันต์กับอาจารย์นะครับเป็นคิว VIP ส่วนตัวเลยเฉพาะทีมงานนะครับ อันนี้เริ่มสักเป็นคนที่สองหรือสามแล้วนะครับอันนี้คนที่สองเนาะ คนที่สองนะครับ นี่ครับผม รับจริงสักจริงครับกลุ่มนี้ไม่โกหก มีโอกาสสักยันต์เป็นส่วนตัวกับอาจารย์นะครับ
อาจารย์บอกว่ายังไม่มา หาอาจารย์สูตร ครูอาจารย์มาจาก อาจารย์หนูไปหาอาจารย์หนูเลย
เข้มขังด้วยพุทธคุณนะครับดูสีหน้าดิครับไม่มีความเจ็บยิ้มแย้มแจ่มใส
ของจริงครับ จริงป่ะพี่น้อง
สักมือล้วนๆครับสักมือล้วน
คุณจะมีโอกาสขนาดไหน
ๆไม่มีเครื่องครับลงเข็มเองครับ
อาจารย์ก็ขอให้
อันนี้เป็นภาพยันนะครับ ให้ชมกันนะครับใครที่สนใจสักยันต์ต่างๆก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ อันนี้เป็นพนักงานแสนสวยนะครับทีมงานแสนสวยของสำนัก กลับมาลุ้นกันต่อครับอันนี้คนที่สองนะครับ ยังเหลือสิทธิ์อีกเยอะใช่ไหมครับคุณต้าครับเหลืออีกกี่คนครับ
เยอะครับ
เหลืออีกเนาะ
ตอนนี้ยังมีไม่มาแสดงอีก3ครับก็ถ้าจะนับแล้วตอนนี้ยังเหลืออีก70
เหลืออีก7สิทธิ์นะ
ใช่ครับ70ที่ได้สัก
อ๋อโอเคครับเหลือ7สิทธิ์นะครับผมตอนนี้
นะครับ70ที่ได้สัก
รีบเก็บการ์ดกันได้เลยนะครับการ์ดตอนนี้หายากมาก มีช่อมาโชว์ไหมครับวันนี้
มีครับ
เดี๋ยวเรา
แต่เขาห่อไปแล้วนะ
เอาเขาห่อไปแล้ว
ได้ชัวร์
ใช่ครับ
ก็
แกะเลย
ต้องเลือกแกะแล้วก็เดี๋ยวให
เดี๋ยวแกะมาได้เลขดีดราม่าอีก้
อาจารย์มอบเลย
ใช่ครับ
ให้อาจารย์มอบก่อนทั้งนั้นเดี๋ยวได้เลขสวยเดี๋ยว
คะกันในลังสักคนหนึ่งสักคนหนึ่งเป็นปฐม นี่นะฮะ
แกะชอบอยู่ แกะ
นี่ครับ
เอามาแล้วมันชัดเจนนะ
เดี๋ยวเรามาดูช่อกันนะครับจะเปิดที่นี่เป็นที่แรกนะครับผมสำหรับช่อ นี่นะครับผมครบทุกอันนะครับ
ดูเสื้อไหม ให้พ่อเลือกไหม เดี๋ยวให้พ่อเลือกก่อนก็ได้ครับ
ให้อาจารย์จับแจกให้ใช่ไหม
สวัสดีครับ ครับ ครับสวัสดีครับ เห็นไหม
อ๋อโอเคโอเค ได้ครับเดี๋ยวเรียกรถให้เขาเลือกได้เลยนะ เดี๋ยวคนใกล้ๆเนาะเดี๋ยวแจ้งเขาให้นะครับว่าฝั่งบอลสีอะไรโอเค ครับ
โอ้สักให้ละเอียดมากเลยนะครับ แต่ละท่านแต่ละท่านนะครับ
ลูกศิษย์อาจารย์รวยทุกคน
เอารวยอย่างเดียวนะ เดี๋ยวด้วยไหม
พ่อเลี้ยงแม่นะ
โอ้อันนี้ไม่ใช่ธรรมดานะครับเนี่ยอันนี้
พิเศษด้วย
อันนี้เป็นยันพิเศษนะครับเนี่ย
เห็นไหม
ใช่ครับอันนี้ไม่ใช่นักเงินล้านธรรมดานี่โคตรเงินล้าน
โอ้ ได้พิเศษทุกคนเลยนะวันนี้นะ
ได้พิเศษเลย
รีบเก็บการ์ดเลย
ไหนขอชมคุณพี่หน่อยดิครับ
ครับได้ครับนี่นะ
เหมือนกันหมดไหม
อะไรไม่รู้อันนี้ก็พิเศษ
กินไม่รู้สิ้น
โอ้โหนี่ก็พิเศษ
อันนี้พิเศษนะ
ตัวนี้ไม่ใช่น่ากินไม่รู้สิ้นนะครับอันนี้พิเศษกว่าเยอะเลยโอ้ถือว่าโชคดีมากเลยชุดแรก
เนี่ย ด้วยความเมตตานะครับ
ชุดแรก
ท่านอาจารย์นะครับ
จริงๆจะเป็นนักแค่ตัวเดียวนะเล็กๆนะ
พี่เต้เงยหน้าครับ
อันนี้นี่มีพิเศษให้ด้วย เรียกได้ว่าหลักหมื่นแน่นอนถ้ามาสักกันเองยันตัวนี้
ศิษย์มีครู ยื่นหน้าเข้าไปนิดนึงครับ
เออให้ร่ำรวยประสบความสำเร็จนะ
ครับ
เอาหน่อยตรงไหน
อ้าว
ตรงไหนหลังเหรอ